วัชพืชคือศัตรูที่แย่งสารอาหารและแสงสว่างกับพืชของคุณ สารกำจัดวัชพืชชีวภาพเรดแมจิกส่งผลต่อพืชอย่างไร 12 เดือนวัชพืชไม่ขึ้นใหม่ ผู้นำเทคโนโลยีชีวภาพจากประเทศเยอรมนีเรดแมจิกมีความสามารถในการกำจัดวัชพืชที่เป็นอันตรายต่อข้าว ไม้ผลพืชอุตสาหกรรมพืชผักและพืชอื่นๆ เรดแมจิกได้รับการปรับปรุงด้วยจุลชีวิทยาดังนั้น จึงดีต่อสุขภาพมากสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพแทรกซึมเข้าไปในหญ้าอย่างรวดเร็วยับยั้งการเจริญเติบโตและฆ่าวัชพืชจากนั้นย่อยสลายวัชพืช ให้เป็นสารอาหารเพื่อเลี้ยงพืช และไม่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชหลังจากฉีดพ่นวัชพืช Red Magic จะเริ่มแสดงอาการใบเหลือง และตายภายใน 30 นาที หลังจาก 7 วันวัชพืชจะตายอย่างสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์นี้สามารถฆ่าวัชพืชได้ทุกชนิดป้องกันไม่ให้งอกใหม่ เป็นเวลา 12 เดือน Red Magic ได้รับการจดสิทธิบัตรในปี 2565 เป็นผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพที่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ และพืชอย่าให้วัชพืชมากระทบพืชผลและการดำรงชีวิตของคุณเลือก Red Magic ตอนนี้เพื่อดูผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ขณะนี้สินค้ามีจำหน่ายเฉพาะในบริษัทของเราเท่านั้น เราไม่รับผิดชอบต่อสินค้าที่ซื้อจาก